พรีเซนเตอร์ค่ะของโคบ
ครับผม
รัชดารามาน้อย
โคบครับผมรัชดาแล้วก็พระรามเก้านะครับผมเป็นโครงการใหม่ของทาง
อืม
เอส ซี Asset นะครับก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆนะครับผมคอนเซปต์ก็คือเอ่อ
อืม
Community of Possibility นะครับผมก็จะเป็นแบบที่ที่ทุกๆคนไม่ว่าจะแตกต่างหรือเหมือนกันมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเราจะสร้าง
ค่ะ อืม
community ที่ดีไปด้วยกัน
เออเหมือนน้องพี่เป็นคนรุ่นใหม่เออ
อืมอย่างในตัวโฆษณาเองก็มีเราเป็นแบบใน
ครับ
นี
หลายๆ รูปแบ่ บ
หลายๆรูปแบบก็จะมีแบบวินหนึ่ง
เออ ยังไง
อ่ะไม่มีด้วย
รักโลกหนึ่ง
ยังไง
เอออะไรอีก
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนิ่งๆหนึ่งอ่าน
เอ้ยอะไร
หนึ่งอ่า
หนังสือหนึ่ง
อีก เออเอา
เออ
เอ่อ
มาอีก
ก็แบบทุกๆเนี่ยทุกๆ character เนี่ยอยู่ที่โคบได้
รวมๆแล้วมากกว่าหนึ่ง อ่า
เออแล้วทุก character คือพีพีไหมฮะ
อะไรนะครับ
ทุกๆ character ที่ผ่านมา
เป็นตัวเรา
ไม่จริงนะพี่ขอปฏิเสธ
ก็ไม่พี่ก่อน
เอ้ย
อ่า
ยังไม่เข้าข่าวเลย
ยังไม่เข้าข่าวเลย
ยังไม่เข้าข่าว
เออ
ก็พี่ว่าคนเรานะครับผมมีความเป็น
เออ
individual หรือหมายความว่ามีหลายๆ character ในหนึ่งในในตัวเองอยู่แล้วครับผมเพราะ
อืม เออ ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันแล้วแต่ด้วยว่าไลฟ์สไตล์เราชีวิตประจำวันเราเราไปเจออะไรมาบ้างเรารู้สึกอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อืม
พี่ว่าทุกๆคนก็มีมุมมองแล้วก็มี perspective ในในตัวเองเนี่ยหลาย ๆ มุมมองอยู่แล้วครับผม
เออ
อืมอย่างพี่พีเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
ส่วนตัวมีการ
ครับ
แบบลูกค้าบอกว่าเลือกเรา
จะเก่าอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยเหรอยังสิเพิ่งมา
เฮ้ยใหม่ตานี้คือ new generation เหรอ
ครับผม
เออ
ครับผม
อะไรวะ
เอ้ย
เราเรามีวิธีการเลือกเลือกเลือกคอนโดยังไงสมมุติว่าเออเราต้องซื้อสักหนึ่งอะไร
เออ สไตล์สไตล์
พี่ว่าต้องเลือกให้ matching กับไลฟ์สไตล์เราด้วยแหละครับ
อืม
อืม
ผมแล้วก็เลือกทำเลด้วยเรื่องของทำเลว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติแบบเราทำงานอยู่แถวนี้หรือว่าเราเลือกที่ที่มันติดรถไฟฟ้าหรือที่ที่มันมีความสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าสมมติไลฟ์สไตล์ชอบไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยก็ไปได้อ่ารถไฟฟงรถไฟฟ้า
อืม
เอ็ม อาร์ ที อะไรต่างๆก็คือมีหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะแบบไหนที่โคบเนี่ยมีครบแน่นอนครับผมเพราะว่ามีแม้มีกระทั่งแบบแม้ห้องเวิร์กช็อป co-working space สระ
อืม สะดวก อ่า อืม
อืม
ว่ายน้ำคือจริงๆมีครบหมดทุกที่เลย
ค่ะ
เออ
ซึ่งพี่พีก็คือเหมาหนึ่งฟลอร์เลยสำหรับโคบ
ก็ทางโคบเขาก็ยกให้พี่ละหนึ่งตึก
อ่าถามลูกค้ายัง
เฮ้ยขอขออยู่ห้องหนึ่ง
ถามลูกค้ายัง
ปล่อยเศร้าละ
ปล่อยเช่าเลยหนึ่งเออ
เออ ฝากเชิญชวนนิดนึงกับคนหลายๆเจนแล้วก็ความหลากหลายต่างๆในการใช้ชีวิตในยุคนี้ค่ะ
จ้ะ
ครับผมก็ยังไงฝากโครงการเอ่อโคบด้วยนะครับผมรัชดาพระรามเก้านะครับเป็นโครงการใหม่ของทาง
ครับ
เอส ซี Asset นะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาดูกันจริงๆเรามาสัมผัสกันจริงๆว่าจริงๆแล้วโครงการนี้มัน
อืม
matching กับทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกๆ
อืม
gen จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆที่นี่ครับโคบครับผม
อืม อ่าเริ่มละเริ่มละเข้าข่าวละ
อ่ะเข้าข่าวเลย
เขาข่าวแล้ว
อ่ะ
เออเข้าข่าวละ
กับกับที่ก่อนหน้านี้เฮ้ยเฮ้ยแก
แกงลมดีกว่า
เอ้ยอะไรเอ
ลมพี่พี่อย่าท่ำ
ย งงละ
เออพี่พี่อย่าทำอ่ะพี่พี่ก่อนก่อนหน้านี้ที่ส่งคุณแม่บีไปเป็นตัวแทนเนอะ
เอาเอาอัปเดตอัปเดตคดีความ ตัวแทนในการเป็นนักสู้เรื่องกฎหมาย
ตอนนี้เออมันเป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการครับผมก็จะนัดมีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
อืม
ผมเพื่อ
อืม
เข้ามาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันครับเรื่องไทม์ไลน์หรือว่าเรื่องข้อมูล
อืม
detail อะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวรออัปเดตจากทางโซเชียลมีเดียของทางค่ายก็ได้ครับผมเพราะว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเราต้องมีการนัดคุยกันก่อนครับ
อืม
คือคู่กรณีได้ได้มีโอกาสเจอบ้างไหมฮะพี่หรือเขาติดต่อเรามายังไงบ้าง
คือจริงๆ ได้มีโอกาสติดต่อคุยกันกับทางกับทางตัวแทนของพีก็คือ
อืม
อืม
ผู้จัดการพีด้วยแล้วก็ทางทนายความของพีด้วยครับผมก็ได้มีการคุยลง
อืม อืม
detail กันแล้วก็นัดวันกันครับแล้วก็
อืม
อื
สำหรับพี่เองพี่ยังไม่เคยเจอเจอเขาในในแบบว่าตัวต่อตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ครับผมก็พี่ว่าขั้นตอนนี้ให้ให้เป็นทางตัวแทนของพีไปพูดคุยดีกว่าครับ
ครับ
อืม
จริงถ้าถามตอนเนี้ยใจเราเราสะดวกใจอยากจะเจอเขาไหม
อืม
จริงๆพี่ว่าพีพีอย่างที่พี่เคยบอกเลยครับพี่ไม่เคยโกรธเขาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เสียใจมากกว่า
อืม
อืม
สะดวกใจเจอไหมที่จริงพี่ว่าเราเราก็เจอกันได้ครับผมแล้วก็พูดคุยกันได้พี่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเข้าใจเหมือนกันสำหรับมุมมองของเขาเหมือนกันว่าเออทำไมทำไมแบบ
อืม
ทำแบบนี้
ถึงตัดสินใจทำแบบนี้หรือว่าอยากทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่ายังไงเราเรามาพูดคุยกันพีพีพีพร้อมเสมอครับ
อืม อืมจริง
อืม
ๆ มันจะไปในขั้นตอนของการยอมความ เจรจาไกล่เกลี่ย หรือว่าไม่ยอมความคะน้องพี
ก็เนี่ยแหละครับผมก็เราจะเป็นขั้นตอนของประมาณไกล่เกลี่ยกันพูดคุยกันมากกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงถ้ายอมไม่ยอมหรือว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวทางค่ายจะอัปเดตอีกที
อืม
อืมพี่จริงๆสิ่งที่แบบเราเราทนไม่ได้เลยกับกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใน
อา
Social คือเรื่องอะไรการแบบลามปามไปถึงพ่อแม่
จริงๆก็หลายๆมุมมองครับคือสำหรับตัวพีเองพีพีโอเคพีรับได้ใน part ที่ว่าจะว่าพีจะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะพีรู้อยู่แล้วว่ามันมี
อืม
positive มันก็มี negative เนาะหมายความว่ามันมีสองด้านเสมออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันลามไปถึงคนรอบตัวเรามากกว่าคนที่เรา
อืม
อืม
รักเพื่อนๆหรือว่าทีมงานของเราที่เขาตั้งใจทำงานจริงๆ
อืม อืม
อืม
เขาพีอยู่ข้างหน้าทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่เหนื่อยพี่นู่นพี่นี่คนที่อยู่ข้างหลังก็
อืม
อืม
เหนื่อยไม่แพ้กันนะครับหมายความว่าเขาต้องเป็นคนวางคอนเซปต์เขาต้องเป็นคนวางตารางงานวางคิวงานเขาก็ไปกับพีทุกๆงาน
อืม อืม
อืม
คนตรงเนี้ยพีก็ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเหมือนกันครับผม
อื มฉะนั้นก็เลย
อืมๆ
อย่างพี่เรียกค่าเสียหายไปเท่าไหร่อะคะสำหรับ
ประมาณเออสี่พันกว่าล้านไม่ใช
เฮ้ยแรง่เกิ
โอ้ว้าว
ไม่ใช่
น
ไม่ใช่เรื่องค่าเสียหายยังไม่ได้คิดเลยครับผม
เออ ก็ไปตกลงในชั้นศาล
ใช่ก็เดี๋ยวไปตกลงกันครับเพราะว่าเรื่องเรื่องเงินมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นหลักที่
อืม
อือๆ
พี่อยากจะได้เอามาอะไรจากเขาอยู่แล้วครับผมเหมือนที่พี่เคยบอกว่าถึงพี่จะได้มาพี่ก็จะนำเงินตรงนี้ไปบริจาคไปช่วย
อืม
อืม
เหลือสังคมดีกว่าครับ
อืม จริงสิ่งที่พี่อยากจะได้กับเขาเลยคืออะไรคำขอโทษหรือ
พี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมากกว่าครับผมพี่
อืม
อืม
ว่าคำขอโทษขอโทษไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการปรับพฤติกรรมของตัวเองสิ่ง
อืม
อืม
เนี้ยไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรขึ้นเลยพี่ว่ามันคือตรงนี้มากกว่าพี่รู้สึกว่าเขาทำร้ายพี่ได้เขามีสิทธิ์ที่จะทำร้ายคนอื่นเหมือนกัน
อืม
อืม
พี่พี่ห่วงตรงนี้มากกว่าผมอยากให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนอื่นๆรอบตัวเขาเปลี่ยน
อืม
อืม
ทัศนคติที่มีต่อพีด้วยต่อทีมงานของพีด้วยอย่าง
อืม
อืมถือเป็นเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดูไหม?
เงี้ยครับ ไม่ไม่ได้เชื่ออะไรเลย
เออ ซอฟต์ ๆ เองเนาะ
เบาๆใสๆ
เออ
เออ
ครับผม
นัดนัดครั้งหน้าเมื่อไหร่คะ
ยังยังไทม์ไลน์ยังไม่ยังไม่แน่ใจเลยครับประมาณอีกสองเดือนครับผม
มียัง อืม แต่แต่ระหว่างนั้นก็คือต้องต้องรอไกล่เกลี่ยกันก่อนก่อนที่
อืม
ใช่ครับผม
จะไปเจออืม
อืม ก่อนหน้านี้อืม
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องล่าสุดมีการโพสต์ขึ้นมาว่ามี
คนไปแอบอ้าง
มีคนเอาเราไปขายงาน
ครับผม
บอกว่าเป็นสิทธิ์ขาด
เอออันนี้ยังไงนะ
ขายงานให้เราเป็นสิทธิ์ขาด
ก็ก็จะมีเอ่อแฟนๆเนี่ยแหละครับผมที่เขาเป็นห่วงแล้วก็มีพี่ๆบางคนด้วยที่ที่เป็นทีมเราอะไรเงี้ยก็จะพยายามส่อง
อืม
Social อยู่ตลอดก็ไม่เจอมาว่ามีบางบริษัทแอบอ้างว่าเหมือนเป็นมีสิทธิ์ผูกขาดในตัวศิลปินพีพีด้วยในตัวศิลปิน
อืม อืม
Bilkin ด้วยในในการรับงานอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะบอกว่าข้อมูลตรงเนี้ยไม่เป็นความจริงเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อคนไทยแปลว่าอิสระ
อืม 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 อา
เออ แล้วพีพีแปลว่า
พีพีแปลว่าอิสระ
ไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
ฮ่อเลิศเกิน
ไม่ยอมแน่นอน
เออ
เออ
เกือบจะจริงจัง เดี๋ยวก็อะไร
ก็
จะ
ก็ไม่รู้
ไม่ได้อะไรสักอย่างวันนี้
จริงจังจะเล่นจะอะไร
เออสวิงหมดแล้ว
เออจะไม่ได้อะไรสัก
ก็ได้
เออ
อย่างเออ
ครับ ก็ก็
งงไปหมดแล้วตอนนี้ตามอารมณ์ไม่ถูก
งงอ่ะ
พอพี่พีบอกว่าอิสระ
เออ
ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
อยู่แล้ว
เออ
ผมไม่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 ได้มีสิทธิ์ผูกขาดอะไรทางตัว
อืม
เออ
พี่เองทางทีมงานเองก็จะเป็นคนรับงานโดยตรงนะครับผมผ่านอีเมล
อืม
อืม ๆ
ใน bio ไอ จี ได้เลย
เออ
เออ จริง ๆของพีพีคือโดนเยอะมากเลยเนาะ ตั้งแต่แบบเป็นอิสระมาหลายอย่าง
หลากหลายรูปแบบมากครับผม
เออ
ถือเป็นวิบากไหมสำหรับเรา?
พี่ว่า ไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นวิบากหรือว่าเป็นอะไรนะครับ แบบเป็นเป็นเป็นปัญหามากกว่าที่เราต้องแก้สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่มันเข้ามาเมื่อเราแก้ไขมาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กับมันด้วยแล้วก็นำสิ่งตรงนี้มาปรับใช้ด้วยกับการทำงานหน้าๆของพีด้วยครับ
เออ อืม เออมี culture shock บ้างไหมคะ
อืม
พอเจอแบบเนี้ยเยอะ ๆ เข้า ๆ มาแบบ
ก็งงๆอยู่ช่วงนึงว่าแบบเอ้ยเหมือนเหมือนบางวันอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแบบ
เออ อืม
ไปทำงานปกติเราก็พูดคุยปกติปัญหามีเข้ามาทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมัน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 เป็นสิ่งที่
เออ อืม
challenge แหละมันคือความท้าทายมากกว่าครับผมที่ที่เราแบบเราต้องผ่านมันไปให้ได้
อืม เออ
อ่ะ
รายวัน
อา
เอออ่ะจริงๆพูดถึงบริษัทที่เขาเอาเราไปแอบอ้างเราเราได้เห็นชื่อบริษัทไหมเรารู้ไหมว่าเออตัว
ค่ะ
อ๋อ
ตนเขาคือใครอะไรเงี้ย
อืม
detail อะไรต่างๆเหล่านี้ยังยังไม่ยังไม่แน่ใจเลยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเป็นแฟนๆที่ส่งมาด้วยหรือเป็นคนที่แอบอ้างผ่านข้อความตัวอักษรอย่างนี้มาด้วยครับผมมันก็ก็เลยไม่ได้มีเป็นแบบว่าเป็นบริษัทเป๊ะๆว่าบริษัทนี้พูดว่าอย่าง
อืม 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 ค่ะ
อืม
งี้ๆๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้ายัง
ฝากถึง
บางทีเป็นข่าวลือด้วยเฉย
ไม่หยุด ถ้ายังไม่หยุดยังไงเจอกันที่ศาลอีกแถวนี้ไหมคะ
อ๋อ ยังไง?
ครับผมก็เดี๋ยวทางบริษัทก็จะ take action เอ่อทางทาง
อา
เออ
กฎหมายครับ
ส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนอี
เออส่งตัวแทน
คน
กรอบ
อีกรอบ
บีคุณบีคุณบีนิชาสุดดาว
อืม อัยการ ส ของเรา
เออ
เออ อา จริง ๆ พี่อยากฝากบอกอะไรถึงลูกค้า หรือคนที่เขาเข้าใจผิด หรือสารอะไรที่มันออกมาแบบบิดเบือนตลอดเกี่ยวกับตัวเราไหมคะ?
ก็พี่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนมาติดตามทางช่องทางของ Official ของทาง พี พี กฤษฏ์ Entertainment มากกว่าครับผม
อืม อืม
Billkin Entertainment ด้วยครับ
อืม
ก็ข้อความตรงนี้จะเป็นข้อความที่ที่เป็น Official จริงๆจะไม่มีการเติมหรือว่าอะไรต่างๆเลยครับผมแล้วก็ข่าวลืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยว่าเราจะไปรับงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกไม่มั่นใจก็สามารถโทรมาได้ครับผมโทรมา
อืม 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 อืม
ผู้จัดการพี่ก็ได้นะครับติดต่อมาทางอีเมลก็ได้ครับ
อา เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้
ขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้
ตรงนี้หนึ่ง
เออ
ที่ลิงก์นี้
เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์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 ขอบคุณคร
เออ <chuckles>
ครับ
เออ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเนาะนอกจากตัวบริษัทเราเองแล้วห่วงใยของคุณบิวกิ้นเขาด้วย
ับ เออ จบ
ก็มันโดนกันทั้งคู่แหละครับผมแบบบิวกิ้นก็โดนด้วยว่าแบบเออเหมือนมารับรับว่าบางทีมันเป็นงานคู่ไงครับก็แบบว่าเอ้ยเป็นตัวแทนของทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อา อืม
มักจะโดนอะไรไปด้วยกันผูกกรรมมาแล้ว
ครับ
อืม
ก็เราเราอยู่ใกล้กันมั้ง
เอ
เออ
เออมันก็เลยแบบโดนอะไรใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้
อ เอ
เออ
ย
อ
ยามสุขก็อยู่ ยามทุกข์ก็เคียงข้าง
เออ
ยามสุขก็อยู่ทุกข์ก็ถ้าทุกข์มากก็เดี๋ยวออกมานิดหน่อย
เออ
<laughs> ทิ้งเขาเลยเหรอ
แล้วค่อยกลับเข้าไป
แต่คอยให้กำลังใจ
ทิ้งเขาเลยเหรอ?
บางทีเขาอาจจะแบบต้องการอยู่คนเดียว
เขา
อ๋
เอ
เออแต่เราอยู่
อ
อ
ข้างๆเสมอ
เออแต่ทุกข์และสุขสัญญาว่าจะอยู่ด้วย
อา
อยู่ด้วยกันครับผม
กัน อุ้ยหวานสุดๆโอเค
เออ หวานเจี๊ยบค่ะ
แล้วสำหรับอ่า
หวานเจี๊ยบครับ
หวาน
งาน
อา
เจี๊ยบมาหรือเปล่า
วันนี้ไหม
ไม่มา
อ๋อหวานเจี๊ยบไม่มา
คะ โอเคสำหรับงาน Music Fest ที่จีนนะคะอันนี้เรามีมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับผมก็ที่จริงอยู่ในช่วงการซ้อมแล้วก็ทำโชว์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับก็
อืม
อีกสองวันนี้ก็จะบินแล้วครับผมก็จะเป็นโชว์ใหม่ๆที่
อืม
ที่ตั้งใจทำให้มัน matching กับเทศกาลตรงนั้นด้วยครับ
อืม
อันนี้เป็นตื่นเต้นไหมคะ เพราะว่าเวทีใหญ่
ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นทุกครั้งแหละครับที่ที่ได้ไปขึ้นเวทีไม่ว่าจะแบบเวทีเล็กเวทีใหญ่อะไรเงี้ยเวทีใหญ่อาจจะตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าคนเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็พยายามจะจะเตรียมพร้อมเตรียมตัวทุกอย่างให้เต็มที่ครับ
เออๆ เออภาษาล่ะพี่พี
ส่วนตัวเราก็ร้องได้อยู่แล้วเนอะเพลงที่เป็นแบบ
อะไรนะครับ
ภาษาที่เราจะไปที่นู่น
แปลงภาษา
เพราะว่าก่อนอันนี้คือซีรีส์เรามันก็มีเวอร์ชันภาษาที่เป็นเพลงอะไรต่าง ๆเนาะที่นู่นเขาก็ฟังกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
จะมีการไปติดต่อสื่อสารอะไรยังไงบ้างไหมคะกับแฟน ๆ
ก็ก็จะพยายามเรียนไปครับผมก็พูดพูดพอได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา
อีกสองวัน
นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรียน
เออ <laughs>
อีกสองเออ
เรามีการเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนิด
อ่
เออเบื้อง
หนึ่ง
า
เบื้องต้นเบื้องต้นครับผมก็
ต้นๆเออ
อาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางมั้งครับเป็นในการสื่อสารด้วยแล้วก็ถ้ามีคำเอ่อภาษาจีนอะไรที่เราพูดได้เราก็จะพยายามพูดครับ
อืม อืม เออ
แล้วก็อย่างเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันครับ
อ๋อ แต่มีเวอร์ชันภาษาจีน
I don't know
โอ๊
อ๋อปวดหัวแล้วปวดหัวน้องปวดหัวแล้ว
ย งง ปวดหัวอีกแล้ว
น้องปวดหัวแล้ว
โอ๊ย
ปวดหัวแล้วปวดท้องดีกว่า
อ๋อปวดหัวแล้วน้องปวดท้องแล้ว
อ๋อปวดท้องต่อแล้ว โอ๊ยเดี๋ยววูบ เดี๋ยววูบเอออะทักทายหน่อยไหม
เออโอเคมา
จะมีอะไรสักนิดหนึ่งไหมให้แฟน
เออ
ๆ ชาวจีน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจอกันแล้วกันครับผม
เป็นน้ำจิ้ม
เออ
อยากอยากเจอทุกคนอยู่แล้วก็จริงๆเอ่อไม่ว่าจะเป็นงานงานไหน
อืม
อืม
งานไหนๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยตัวเราเองเราก็เราอยากจะไปเจอแฟนๆทุกๆที่อยู่แล้วครับผมถือว่าเป็นเขารอเรามาสองปีสามปีบาง
อืม
เออ
คนรอเรามาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยเราได้มีโอกาสไปเรารู้สึกว่าเออเราเราดีใจมากๆที่จะได้ไปขอบคุณทุกๆคนตรงหน้าตรงนั้นจริงๆครับ
เออๆ อืม
เราสามารถบอกเขาได้ไหมว่าเดี๋ยวเจอกันนะเป็นภาษาจีนอย่าง
เออเป็นภาษาจ
นิด
ีน
เงี้ย
นึง
อา
I don't know มะ I don't know เลยเหรอ
ยากจัง I don't know ปวดท้อง
ปวดท้องแล้ว
โอ๊ย
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น
ตายแล้ว
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผม
อาโรงพยาบาลต้องเข้าแล้ว
เออโอเค
อย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ